โอเคครับวันนี้ก็จะมาทำวงจรอยู่ สี่ วงจรนะครับ วงจรแรกคือ and อันที่ สอง คือ or อันที่ สาม คือ set กับ reset นะครับ อันที่ สี่ คือ timer on โอเคครับเราเข้ามาที่โปรแกรมนะครับกดที่ new project นะครับ เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ ชื่อว่า project โอเคครับ device เรามาเลือกกันที่ เอ็น เอ็กซ์ หนึ่ง พี สอง เลือก หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ กด create ปุ๊บพอเรา create เสร็จเราก็กดมาที่ section นะครับ เราก็จะ insert input เข้าไป อย่างแรกเราก็ตั้งเป็นสวิตช์หนึ่งแต่ผมจะตั้งว่า x หนึ่งครับ อันที่สองเราตั้งว่า x สองนี่เราก็จะ insert output กันนะครับ insert output ตั้งเป็น lamp แล้วกันครับดวงไฟนี่ครับ อย่างแรกนะครับที่เราทำอยู่วงจรนี่คือวงจร and gate นะฮะ and ก็คือและครับกด run ดูครับ และก็คือถ้าเรากด หนึ่ง แต่เราไม่กด สอง ไฟก็จะไม่ติดนะครับ เหมือนกันกับที่ว่าถ้าเรากด สอง แต่เราไม่กด หนึ่ง ไฟก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมมัน simulate แป๊บนึงนะครับนี่ครับอย่างแรกถ้าเรากด หนึ่ง อย่างเดียว ไฟก็จะไม่ติดนะครับ หรือถ้าเรากด สอง อย่างเดียว ไฟก็ไม่ติดเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเรากด หนึ่ง และ สอง ไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับ เรากด stop simulate ทีนี้เราก็มาลบอันนี้ออกก่อนนี่ครับ อย่างที่ สอง วงจรที่ สอง ที่เราจะทำกันก็คือ วงจร OR gate นะครับเราจะตั้งเป็น x สองเหมือนเดิมนะครับ เปรียบเหมือนสวิตช์ที่ สอง แล้วกด simulate นะครับ ครับ or คือหรือ หนึ่ง หรือ สอง สมมุติเรากด หนึ่ง ไฟก็จะติดนะครับ อันที่ สอง ก็ติดเหมือนกันนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ปุ๊บเราก็จะลบอันนี้ออก อันที่ สาม ก็คือ set กับ reset นะครับ กดที่ insert function block ชื่อของ function block ของมันคือ sr นะครับ ตั้งว่า เอส อาร์ หนึ่ง ก็ได้ครับ reset นี้ตั้งเป็น switch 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 หนึ่งนะครับ กด simulate ดูนะครับ ดูนะครับ เรากดปุ๊บไฟติดปกติ แต่เรากดพอเรากดปิดสวิตช์ตรงนี้ ไฟก็ยังติดอยู่ปกตินะครับ เราต้องมากดปิดที่ปุ่ม reset ตรงนี้ปุ๊บไฟก็จะดับนี่ครับ นี่เรามาดูอย่างสุดท้ายนะครับ insert function block แล้วก็จะเป็น timer นะครับ ตัวย่อของมันก็คือ ton timer on เราตั้งว่า timer output ก็ได้นะครับ เราก็จะมาตั้งเวลานะครับ ก็จะเป็นตั้งว่า t สี่เหลี่ยม ผมจะให้มันอยู่ที่ สิบ วินะครับ ก็คือ สิบ second สิบ s ก็คือหน่วยนะครับ อันนี้ตั้งว่า output นะครับ output นะครับ enter enter แล้วกด simulate นะครับ ปุ๊บ พอเรากดที่สวิตช์ที่ หนึ่ง ปุ๊บ timer ก็คือรอเวลานะครับ timer on คือรอเวลาจนกว่าจะเปิด ห้า วิ เจ็ด วิ เก้า วิ สิบ วิ พอ สิบ วิปุ๊บไฟก็จะติดนะครับ พอปิดปุ๊บไฟก็จะดับทันที แต่มันก็ยังสามารถเป็น timer off ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ครับปุ๊บ เรากด delete อ่า insert function block นะครับ T O F timer function off แล้วมันก็จะเป็น timer off ปุ๊บ ตั้งเป็น T เดียสิบวิเหมือนกันก็ได้ครับ อันนี้ตั้งเป็น output นะครับ กด simulate กัน อันนี้ก็คือจะรอ สิบ วิจนกว่าไฟจะดับนะครับ ปุ๊บ พอเราปิดปุ๊บ มันจะนับเวลารอ สิบ วิ แล้วก็ดับลงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้